ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Thai League Score Table พบกันในวันนี้ครับกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งครับประจำ week ที่ เก้า ก่อนอื่นครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับก่อนไปดูอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกครับเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์กันก่อนครับเริ่มด้วยคู่วันเสาร์ครับนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่วันเสาร์ครับเริ่มด้วยราชบุรี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเสมอกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ไปสามประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำให้อัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งใน week ที่ เก้า ประจำวันเสาร์เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งเก้านัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ศูนย์ยิงยี่สิบหกเสียสิบผลต่างประตูได้เสียบวกสิบหกมียี่สิบสามคะแนนอันดับที่สองชลบุรี เอฟ ซี แข่งเก้านัดชนะเจ็ดเสมอศูนย์แพ้สองยิงสิบแปดเสียหกผลต่างประตูได้เสียบวกสิบสองมียี่สิบเอ็ดคะแนนอันดับที่สามทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่งแปดนัดชนะหกเสมอสองแพ้ศูนย์ยิงสิบเจ็ดเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกสิบสี่มียี่สิบคะแนนอันดับที่สี่ราชบุรี เอฟ ซี แข่งแปดนัดชนะห้าเสมอสองแพ้หนึ่งยิงเก้าเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีสิบเจ็ดคะแนน อันดับที่ห้าลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่งเก้านัดชนะสี่เสมอสามแพ้สอง ยี่สิบสี่เสียเก้าผลต่างประตูได้เสียบวกห้ามีสิบห้าคะแนน อันดับที่หก บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่งแปดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สองยิงสิบห้าเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีสิบสี่คะแนน อันดับที่เจ็ดนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี แข่งเก้านัดชนะสามเสมอสามแพ้สามยิงสิบเสียสิบสองผลต่างประตูได้เสียลบสองมีสิบสองคะแนน อันดับที่แปดการท่าเรือ เอฟ ซี แข่งแปดนัดชนะสองเสมอห้าแพ้หนึ่ง ยี่สิบสี่เสียสิบผลต่างประตูได้เสียบวกสี่มีสิบเอ็ดคะแนนอันดับที่เก้าสุโขทัย เอฟ ซี แข่งเก้านัดชนะสองเสมอสี่แพ้สามยิงห้าเสียสิบสามผลต่างประตูได้เสียลบแปดมีสิบคะแนนอันดับที่สิบ พี ที ประจวบ เอฟ ซี แข่งแปดนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงสิบสองเสียสิบเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบห้ามีเจ็ดคะแนน อันดับที่สิบเอ็ดเมืองทองยูไนเต็ดแข่งแปดนัดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สามยิงเจ็ดเสียสิบสามผลต่างประตูได้เสียลบหกมีเจ็ดคะแนนอันดับที่สิบสองลำปาง เอฟ ซี แข่งแปดนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงหกเสียสิบหกผลต่างประตูได้เสียลบสิบมีเจ็ดคะแนน อันดับที่สิบสามโปลิศเทโร เอฟ ซี แข่งแปดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สี่ยิงเก้าเสียสิบห้าผลต่างประตูได้เสียลบหกมีหกคะแนน อันดับที่สิบสี่ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่งแปดนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ห้ายิงสองเสียสิบสองผลต่างประตูได้เสียลบสิบมีห้าคะแนน อันดับที่สิบห้าหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แข่งเก้านัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดยิงสี่เสียสิบสามผลต่างประตูได้เสียลบเก้ามีสี่คะแนนและอันดับที่สิบหกลำพูนวอริเออร์แข่งแปดนัดชนะศูนย์เสมอสามแพ้ห้ายิงสองเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียลบเจ็ดมีสามคะแนนก็เริ่มแล้วครับผมกับไทยลีกหนึ่งในวีคที่เก้าครับวันนี้ก็ชลบุรีก็พ่ายไปครับทำให้บุรีรัมย์แซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้ครับยังมีลำพูนวอริเออร์ที่แข่งไปแล้ว แปด นัดยังไม่ชนะใครครับกับแชมป์ไทยลีก สอง ในฤดูกาลที่แล้วครับก็ร่วมเป็นกำลังใจให้ลำพูนวอริเออร์ครับกับการคว้าชัยในนัดแรกครับ และสุดท้ายนี้ครับสำหรับผู้ชมใหม่ครับที่ยังไม่ได้กดติดตามครับก็ร่วมสนับสนุนช่องง่ายๆครับด้วยการกดติดตามนั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกครับทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองแล้วก็ไทยลีกสามครับและสุดท้ายนี้ครับเจอกันใหม่ในการสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในวันอาทิตย์ที่สิบหกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ